สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับ Hobby Space Channel กันอีกเช่นเคยกับเกม ฟีฟ่าออนไลน์สาม และในวันนี้เราก็จะมาทำการแลกเชลเปิดการ์ดกัน ซึ่งโปรนี้มันช่างล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน เพราะว่าเติมแค่ สองร้อย บาท แต่ว่าได้ลุ้นนักเตะ World Best แถมคุณก็ยังเอาเงินในเกมไปซื้อแพ็คอื่นๆได้แบบเต็มๆ ซึ่งในแพ็คนี้บอกก่อนเลยว่าจะไม่มี World Best ที่เป็นนักเตะ Limited รวมอยู่ นักเตะเหล่านั้นก็จะมีโรนัลดินโญ่ อองลี ชาบี้ เจอราร์ด ด็อกบา แลมพาร์ด เฟอร์ดินานด์ วิดิต และไมคอน ซึ่งรวมทั้งหมดเป็น เก้า ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ทำไมเปิดมาแล้วไม่ได้อองลี ไม่ได้เจอราร์ด ไม่ได้ชาบี้ ก็ต้องขอทำใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ อย่ารอช้าไปเริ่มกันเลยดีกว่าที่ใบแรกและใบเดียวเท่านั้น คือการแลกเชลเปิดการ์ดเนี่ยผมก็ไม่ขออะไรมากก็ขอประมาณแค่ตอเลส ป็อกบา สลาตัน หรือไม่ก็พวกแบบเอาแค่ลามอสก็โอเคละ แค่นี้แหละ นะ สาม สอง หนึ่ง ลุย ดานี่อเวส สองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านสงสัยระบบมันจะเกิดความผิดพลาด ขอส่องดูดีๆอีกรอบดิ นี่มาไม่ผิดตัวใช่ไหมเนี่ย
โหยหาความรักความเมตตา
เอิ่ม ก็ สรุปก็แค่แลกเชลนั่นแหละนะ อย่าคาดหวังอะไรกับมันมาก วันนี้ขอตัวไปซื้อมาม่าก่อน แล้วพบกันใหม่กับโปรดูดตังงวดหน้าคราวหน้าต้องไม่เจ๊ง อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ